รถวิ่งเกือบ2ปีเนาะคุณภาพแบตเหลือข้างนอกเนาะค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 4,800 นะครับ รถเราก็ค่อนข้างจะใช้เยอะเพราะว่าเกือบ 80,000 แล้วเนาะ 72,000 กิโลนะครับค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนยางกับ
สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 081-984-1986 คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort
สวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง Tesla มานานพอสมควรนะครับก็วันนี้โอกาสดีครับพอดีมาที่สวนผึ้งนะครับแล้วรถเราก็รุ่นนี้นะครับ Tesla Model Y ที่เราเห็นนี่นะ ตกรุ่นเป็นการถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเปิดตัวรุ่นใหม่มาแล้วเนาะ Model Y ตัว Performance เนี่ยยังไม่ได้ออกมานะครับก็จะเป็นModel Y ตัว Jupiter ที่ออกมาก่อนนะครับก็ถือว่าตกแล้วนะก็ขับใช้ไปนะครับก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับว่าใช้รถเกือบ2ปีนะครับผมได้รถมาวันที่23มีนานะครับแล้วก็จนถึงวันนี้ก็1ปี11เดือนนะครับใช้รถไป 77,845 กิโลนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับว่ารถเกือบ 80,000 กิโลสำหรับ Tesla Model Y Performance เนี่ยใช้รถไปเกือบ2ปีเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับคลิปนี้มาชมคำตอบกันสิ่งแรกที่เรา รับรถมาวันที่23มีนาปี23นะครับ13กรกฎาคม23ปีเดียวกันนะครับก็ประมาณ4เดือนนะครับรถก็ กระจกด้านข้างเนี่ยนะครับกระจกด้านข้างตรงเนี้ยสองข้างซ้ายขวาเนี่ยมันขบ นะครับมันขบกับตัวประตูแล้วก็เข้าไปที่ศูนย์ให้เขา service ให้นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับก็ฟรีก็ service มาเรียบร้อยดีก็ใช้เวลา service ประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับครับหลังจากนั้นก็วันที่2กุมภาพันธ์ปี24นะครับก็หลังจากนั้นมาก็เกือบปีเนาะ11เดือนรถก็มีปัญหาเรื่องแอร์มีแต่ลมออกมานะครับเราก็พยายามเปิดปิดแล้วพยายาม reset แล้วมันก็ยังมีแต่ลมออกมาเหมือนเดิมเราก็เข้าไปที่ศูนย์นะครับให้เขาเช็คให้ก็สรุปว่าไอ้ตัวคอมเพรสเซอร์มันเสียนะครับตัวปั๊มคอมเพรสเซอร์มันเสียก็เลยต้องสั่งอะไหล่แล้วก็ มีอีกอันนี้คือไฟท้ายด้านซ้ายเหมือนกับว่ามีรอยน้ำเข้าเนาะเราก็ทำเรื่องเคลมไปหลังจากนั้นก็ ทางเทสลาก็สั่งอะไหล่ให้หลังจากนั้นเราก็เข้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์เทสลานะครับ แล้วก็เมื่อวันที่6กุมภาพันธ์24นะครับก็ทางเทสลาได้แจ้งมาว่าอะไหล่มาแล้วนะครับให้เราเข้าไปเปลี่ยนอะไหล่ที่ศูนย์เทสลานะครับก็เป็นการเข้าศูนย์เทสลาครั้งที่3นะครับก็อะไหล่แอร์มาก็เปลี่ยนตรงคอมเพรสเซอร์นะครับเขาเรียกว่าไอตัว super manifold นะครับที่มันเสียนะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนนะครับแต่วันนั้นนะเราได้เปลี่ยนในตัว กรองแอร์ด้วยนะครับกรองแอร์กรองอากาศด้วย2ชิ้นนะครับตอนนี้ก็1,543 บาท35 สตางค์ระยะทาง 1,730 กิโลนะครับ ตอนนั้นเป็นการเข้าศูนย์ครั้งที่ 3 นะครับ อีกเรื่องหนึ่งประมาณวันที่ 23 เนี่ยเราก็หมดประกันพอหมดประกันนะครับ ประกันเราก็ต่อไป 52,000 นะครับ แล้วก็ ภาษีด้วยนะครับ ภาษีก็ปีแรกฟรีเนอะแต่ว่าปีแรกมันแค่ 300 กว่าบาทนะส่วนปีที่ 2 เนี่ย 1,600 นะครับ ปีที่ 2 นี่ 1,600 นะครับ ก็มันจะมาหนักไอ้ตรงค่าประกันกับค่าภาษีนี่แหละ นะครับ อีกอันต่อมาก็จะเป็นเรื่องการสลับยางเนาะเพราะว่ารถก็วิ่งมาค่อนข้างจะเยอะแล้ว ตอนนั้นเนี่ยวิ่งมา 30,000เกือบเกือบ 40,000 แล้ว แล้วก็สลับยางข้างนอกไปครั้งหนึ่งก็ประมาณ 800 กว่าบาทนะครับ แล้วก็วันที่ 11 ธันวาที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำการไปล้างไอตัวแผง พวกใบไม้พวกเศษอะไรที่มันเข้าไปในแผงแอร์นะครับ ด้านหน้าแล้วก็เปลี่ยนไอตัวของแอร์กรองอากาศไปด้วย อันนั้นก็จะทำอู่ข้างนอกเนาะค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 4,800 ก็ตอนนั้นระยะทางประมาณ70,000 กิโลนะครับ อีกอันนึงนะครับวันที่ 20 ธันวาก่อนปีใหม่เนาะเพราะว่าเราก็ใช้รถเยอะนะ 20 ธันวาก็เราก็เปลี่ยนยางนะแต่ว่ายางที่ผมใช้เนี่ยลองใช้ของโอตานินะครับผมเปลี่ยนยางโอตานิมา 23,000 นะครับดีช่วงปีใหม่ผมก็จะไปเที่ยวทางเหนือด้วย ผมก็เลยเปลี่ยนยางเป็นโอตานินะครับ 72,000 กิโลนะครับค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อก็ 23,500 นะครับ เรื่องยางโอตานิเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกที แต่ว่าเท่าที่ใช้ก็ผมว่าก็โอเคนะ ยางถูกกว่ายางติดรถมา ถ้ายางติดรถนี่เส้นประมาณ 16,000 เนาะ เปลี่ยนมาถ้า4เส้นเนี่ยก็เกือบ 70,000 80,000อ่ะ มันก็ถูกกว่ากันมากพอสมควรแล้วก็เราอาจจะไม่ต้องใช้วิ่งสัก 50,000ก็ได้อาจจะเอา 40,000 30,000 แล้วเปลี่ยนทีหนึ่งก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเรื่องยางนี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องยางให้ดูอีกทีให้ตอนนี้ให้มันวิ่งครบไปก่อน แต่ว่าเท่าที่ใช้เบื้องต้นมาตอนนี้ก็ใช้มาเกือบ 5,000 กิโลนะ ผมว่าก็ถูกใจกับยางโอตานินะครับ ก็ราคาถูกลงไปค่อนข้างจะเยอะเลย ครับต่อมานะครับเมื่อวันที่ 9 มกราที่ผ่านมานะครับขัน torque นะเพราะว่าน็อตบางตัวก็มีการหลวมการคลายตัวออกมา เพราะว่า รถเราก็ค่อนข้างจะใช้เยอะเพราะว่าเกือบ 80,000เข้าไปที่ศูนย์ก็ไปติดต่อเรื่องการ
เราก็เลยแล้วเนาะ
หนึ่งก็คือเช็คคุณภาพแบตนะครับแล้วก็อันที่2คือขัน torque อันที่3ก็คือไอ้ตัวสปอยเลอร์ข้างหลังเนี่ยมันเหมือนกับว่ากาวมันเริ่มเสื่อมสภาพนะมันไม่แน่นเนาะ ก็เราก็เลยเข้าไปเมื่อวันที่ 6 แล้วก็พอไปเช็คมาเสร็จปุ๊บคุณภาพแบตตอนนั้นนะ คุณภาพแบตเขาเช็คให้มาได้แบต รถวิ่งเกือบ 2 ปีเนาะคุณภาพแบตเหลือ
แล้วมันก็หายไป
85% ก็เขาถือว่าเขาก็บอกว่าทางเทสลาก็แจ้งว่ามันก็เป็นเรื่องปกติก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับสปอยเลอร์ตัวหลังเนี่ยนะครับเขาเห็นว่า กาวมันลอกจริง ผมก็ตั้งใจแค่ให้เขามาเปลี่ยนกาว เปลี่ยนไอตัวคล้ายๆกับ 3M นะครับ M แล้วก็ติดอันเก่าเข้าไปใหม่ แต่ว่าทางเทสลาเขาเปลี่ยนยกเส้นให้ผมเลยเท่ากับว่าผมได้ตัวใหม่มาด้วยนะครับแล้ว ก็จากการ ขัน torque ไปเนี่ย ก็มีการขัน torque ให้นะครับแล้วก็ช่วงล่างเช็คช่วงล่างว่ารถมันจะหมดประกันนะจะหมดประกันในตัว 80,000 กิโลนะครับไอ้ที่ประกัน คุณภาพตัวรถเนาะ 80,000 กิโลนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่มันหมด160,000เนาะแบตเตอรี่กับ ชุดมอเตอร์ก็ยังหมดตอน160,000ก็ยังไม่ได้เช็คอะไรนะครับก็ไปเช็คช่วงล่างก็พบว่าช่วงล่างเริ่มมีปัญหานะครับมีค่าใช้จ่ายวันนั้นนะฮะที่ไปก็ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่ 1,198 บาท 40 สตางค์นะครับก็จะเป็นตัวขัน torque ขันพวกน็อตอะไรต่างๆพวกนี้ก็420นะครับแล้วก็ตัวเช็คแบตเตอรี่700 บาทนะครับก็แล้วก็ช่วงล่างที่มีปัญหาก็คือต้องเปลี่ยนในตัวปีกนกตัวโค้งนะครับปีกนกหน้าซ้ายขวาแล้วก็คอม้าหลังนะครับอันนี้ก็รออะไหล่นะครับเมื่อวันที่ 22 มกรา เราก็รออะไหล่อยู่ประมาณสักเกือบ10 กว่าวันนะครับอะไหล่มาก็เข้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับตามรายการที่ปีกนกตัวตรงนะครับแล้วก็ปีกนกซ้ายขวาแล้วก็คอม้าหลังขวานะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการเปลี่ยนนะครับก็สรุปใช้รถไป1 ปี 11 เดือนกว่าๆเกือบ2 ปีกับระยะทาง 77,845 กิโลนะครับ ค่าใช้จ่ายผมสรุปให้อย่างนี้นะครับก็มี 1 เรื่องเปลี่ยนกรองอากาศนะครับกรองอากาศกรองแอร์นะครับครั้งแรกเลยคือ 1,543 บาท 35 สตางค์นะครับอันที่ 2 ก็คือประกันกับพรบนะครับ 52,000 บาทนะครับอันที่ 3 ก็คือเรื่องภาษีนะครับ 1,600 บาทนะครับอันที่ 4 คือเรื่องสลับยางนะครับสลับยางนี่สลับข้างนอกนะครับ800 บาทนะครับอันที่5นี่คือเปลี่ยนกรองแอร์กรองอากาศแล้วก็ล้างแผงแอร์ด้านหน้าอันนี้ทำข้างนอกเหมือนกันนะครับ 4,800 นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องการเปลี่ยนยางเนาะ 23,000 แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเช็คแบตเช็คคุณภาพแบตแล้วก็ขัน torque นะครับ 1,198 บาทจุด40 สตางค์นะครับรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับรถเกือบ2 ปีเนี่ยนะครับ 84,941 บาท 57 สตางค์นะครับก็ประมาณนี้นะครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 84,000 กว่าบาทนะครับก็ไปหนักเรื่องค่าประกันถ้าเป็นส่วนใหญ่ค่าประกันก็ 52,000 แล้วส่วนที่เหลือก็สบายมากเลยนะครับก็ประมาณนี้ค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางเวลาที่เราใช้รถมาเกือบ2 ปี 70,000 กว่ากิโลเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายในการชาร์จเท่าไหร่นี่อาจจะ คำนวณยากนิดนึงก็เพราะว่าช่วงแรกทางเทสลาที่เขามาเปิดไอตัวศูนย์ Supercharge เนาะเขาก็ให้ชาร์จฟรีนะเราก็วิ่งไปชาร์จกันฉ่ำเลยตอนนั้นแล้ว ก็ที่บ้านก็มีไฟ TOU ด้วยแล้วก็ บางปั๊มบางสถานีก็ค่าชาร์จมันแตกต่างกันเนาะสถานี Supercharge ของเทสลาเองก็ดีแต่ละที่ก็ตอนนั้นน่ะค่าใช้จ่ายยังต่างกันนะมันมี 8.15 8.70 อะไรต่างๆก็มันก็จะวัดค่อนข้างยากแล้วก็อีกอย่างนึงคือที่บ้านผมติดเป็นโซลาร์เซลล์เนาะมันก็เลยทำให้คำนวณค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟที่ผ่านมาค่อนข้างจะยากแล้วทุกวันนี้ถ้าเกิดว่ากลางวันนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใช้ไฟในการชาร์จเลยผมใช้จากพลังงานโซลาร์เซลล์ ในการชาร์จถ้าเป็นส่วนใหญ่ตัวเลขกลมๆผมว่าก็ทำได้ในกิโลละ1 บาทนะครับแต่ว่าของผมต่ำกว่าอยู่แล้วเพราะตอนนี้ ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาผมชาร์จฟรีสรุปตัวเลขกลมๆง่ายๆก็คือกิโลละบาทก็คือตอนนี้ 77,000 ก็ตีค่าใช้จ่ายก็ประมาณ สัก 77,000 บาทเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ถึงหรอกของผมอาจจะประมาณสัก 50,000 เพราะว่าต่อไปนี่ก็ชาร์จฟรีแล้วถ้าเกิดว่าวิ่งวนอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยไม่ได้ไปไหน นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะไม่ได้เจอกันนานสำหรับชาวเทสลานะครับก็ตกรุ่นเป็นการถาวรแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ